สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มๆครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีโบนัสมากมายครับแล้วก็มีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะเลยนะครับสามารถแอด ID Line ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค มาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับมี การรายงานจาก The Times นะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษนะฮะสื่อดังของอังกฤษเลยนะครับ เขาบอกว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายปลายทางนะครับในเรื่องของการย้ายทีมนะฮะหลังจากจบซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยเอ็มบัปเป้น่าจะย้ายทีมแหละแล้วก็ปลายทางนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลีกสเปนครับ อาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งตอนนี้ว่ากันว่ามี2ทีมที่น่าจะเป็นปลายทางของเอ็มบัปเป้นะฮะก็คือ Liverpool แล้วก็ Manchester United เรานี่เองนะครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ย ทางเดอะไทม์บอกว่า ทางเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องการยกระดับฝีเท้าตัวเองนะครับแล้วก็ต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นลีกที่มีการแข่งขันระดับสูง แล้วก็สามารถยกระดับฝีเท้าของเขาได้เขาก็เลยเลือกย้ายไปนะครับรายงานภาพรวมก็ประมาณนี้สั้นๆไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับภาพรวมก็คือ แมนยูอาจจะเป็นปลายทางของเอ็มบัปเป้ก็ได้นะครับซึ่งทีนี้เรามาว่ากันครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมหลังจากจบซีซั่นหน้า โลกฟุตบอลเนี่ยผมบอกมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าดีลเหล่านั้นเนี่ยจะยากแค่ไหนนะครับแต่ว่า โลกของฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นประจำนะครับ ดีลที่บางคนคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ ความเป็นจริงเนี่ยคือดีลเนี่ยมันโคตรยากนะครับถ้าเรามาดูในดีลของเจดอนซานโชเนี่ย100 ล้านต้นๆแมนยูยังจ่ายยากเลยครับแต่เอ็มบัปเป้เนี่ยราคาเนี่ยมันก็ต้องในระดับแบบ180 ล้านยูโรอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับอย่างที่เปเชเขาซื้อมาในราคาที่ใกล้เคียงกับ200 ล้านยูโรนะฮะซึ่งราคามันต้อง100 ล้านยูโรอัพอยู่แล้วหรือมากกว่า150 ล้านยูโรเพราะฉะนั้นลองคิดกันดูครับว่าแมนยูจะจ่ายไหวไหม ค่าเหนื่อยก็สูงด้วยนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่เป็นดีลที่โคตรยากครับผมคิดว่าอย่างนั้นเลยในดีลนี้ฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ็มบัปเป้จะสนใจย้ายมาแมนยูจริงๆหรือเปล่านะครับก็นี่คือมุมมองของผมนะผมมองว่า ยากมากนะครับแต่อะไรก็เกิดได้ในโลกของฟุตบอลนะครับซึ่งข่าวเล่นมาจากเดอะไทม์นะครับเขาบอกว่าแมนยูกับ Liverpool อาจจะเป็นปลายทางของเอ็มบัปเป้นะครับในช่วง ซีซั่น ใหม่นี้นะครับไม่ใช่ซีซั่นที่จะถึงนี้นะซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นปีถัดไปนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกที่ เอามาฝากกันในเรื่องของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจาดอนซานโชครับมีรายงานจากเทเลกราฟนะฮะ เทเลกราฟเนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับเทเลกราฟถือว่าเป็นสื่อใหญ่เช่นเดียวกันนะครับของอังกฤษนะฮะเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยยังยืนกราน เสียงแข็งนะครับในเรื่องของราคาค่าตัวจาดอนซานโชนะครับซึ่งแน่นอนว่าแมนยูเนี่ยตกลงเงื่อนไขกับนักเตะได้แล้ว แต่ว่าค่าตัวยังไม่ลงตัวกันนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากจนทำให้ดีลเนี่ย ส่อแววที่จะล่มได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า มันน่าจะไม่เกิดขึ้นด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้นี่คือการเล่นข่าวจากเทเลกราฟนะฮะ นะ ต้องย้ำก่อนนะครับเป็นสื่อที่ผมไล่ดูแล้วเทเลกราฟเนี่ยมีการเล่นข่าวว่ามันอาจจะล่มได้ นะครับอาจจะล่มนะซึ่งเขายังไม่ได้ยืนยันว่ามันล่มแล้วนะครับยังคงเจรจากันต่อไปแล้วก็เทเลกราฟบอกว่า ซานโชยังคงเป็นเป้าหมายตัวเลือกแรกของทางแมนยูอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเกิดมันใกล้ที่จะปิดตลาดแล้ว แมนยูยังจบดีลนี้ไม่ได้แมนยูอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้หรือว่า มองไปที่ตัวเลือกสำรองอื่นนะครับในแบบเวอร์ชั่นแบบยืมตัวแล้วกันมาใช้งานแบบชั่วคราวสักหนึ่งซีซั่น แล้วคอยไปว่ากันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าในดีลของซานโชอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้ไม่ได้อีกรอบแล้วเนี่ยต้องหาตัวเข้ามาทดแทนแบบยืมตัว ซึ่งแต่ละคนก็ถือว่า เป็นข่าวกับแมนยูมาบ่อยครั้งอย่างเช่นแกเรตเบลอย่างเงี้ยนะครับก็มีข่าวช่วงเนี้ยว่าอาจจะมาแบบยืมตัวก็ได้ อีวานเปเรซิตก็เคยมีข่าวกับแมนยูมาก่อนก็อาจจะยืมตัวก็ได้ ดักลาสคอสตาก็เป็นอีกหนึ่งรายที่น่าสนใจคือทั้ง3คนเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูบ่อยมาก แล้วก็คาดว่า3คนนี้อาจจะมาในเวอร์ชั่นแบบยืมตัวไปนะครับเป็นการใช้งานชั่วคราวไป ในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับดีกว่าแบบ ไม่ได้อะไรเลยนะครับในเรื่องของตัวเลือก ตำแหน่งแนวรุกในช่วงซีซั่นใหม่นะครับนี่คือการเล่นข่าวออกมาจากเทเลกราฟนะฮะ ก็ ฟังดูแล้วกันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งนะครับก็มาจาก The Independent Independent ก็เป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเช่นเดียวกันครับมีการเล่นแตกต่างจากเทเลกราฟนะฮะ Independent บอกว่าแมนยูเนี่ยมีความคืบหน้าแบบต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการคว้าตัวเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ Independent ยืนยันนะครับว่าซานโชเป็นเป้าหมายเบอร์อันดับต้นๆของแมนยูที่ต้องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางแมนยูก็มั่นใจด้วยครับว่าจะสามารถทำข้อตกลงดังกล่าวได้ด้วยนะครับ คือตอนนี้ครับก็เริ่มที่จะสับสนไปหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเชื่อสื่อไหนดีนะครับ สื่อนั้นก็บอกว่าน่าจะล้มเลิกอาจจะล้มเลิกก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้อีกสื่อหนึ่งก็บอกว่า ตกลงกันได้แล้วก็มีความคืบหน้าแบบต่อเนื่อง นะครับสื่อใหญ่ๆของอังกฤษทั้งนั้นครับทั้ง The Independent แล้วก็ Telegraph เนี่ยนะฮะสื่อเบอร์ต้นๆของอังกฤษด้วยนะครับความน่าเชื่อถือสูงทั้งคู่นะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับแต่ละสัปดาห์เล่นข่าวไม่เหมือนกันในดีลของทางจาดอนซานโช ก็ไม่แปลกครับที่หลายๆคนจะเบื่อเกี่ยวกับข่าวนี้นะฮะแต่สุดท้ายก็ยังเน้นย้ำนะครับว่า มันก็ต้องลุ้นกันต่อไป ในดีลนี้ครับเพราะว่าเวลายังเหลือนะครับข่าวมันก็จะเล่นวนไปวนมาแบบนี้แหละนะครับขายข่าวกันไป แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับรายงานจากบุนโดเดบอติโบเนี่ยนะครับสื่อดังของสเปนเนี่ยก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับในเรื่องของข่าวลือที่ Manchester United เนี่ยสนใจยืมตัวแกเรตเบลเนี่ย มันอาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้นะครับที่จะยืมตัวแล้วก็ มีข่าวบอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยยอมลดในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับหรือว่าช่วยจ่ายค่าเหนื่อยแกเรตเบลแล้วกันนะครับสมมติว่าแกเรตเบลมีค่าเหนื่อยโดยรวมประมาณ 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมาดริดจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ 300,000 นะครับอีก 300,000 ก็ให้แมนยูจ่ายไปนะครับเป็นการยืมตัว1ซีซั่นนะฮะก็ มุนโดเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นข่าวจริงแล้วแหละนะครับในข่าวเรื่องนี้นะครับก็ช่วงนี้กระแสแกเรตเบลเริ่มที่จะกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็จบกันไปครับในเรื่องของจาดอนซานโชแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ดีลนี้จะล่มแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมาย มาให้ความสนใจตัวเลือกสำรองแบบยืมตัวหรือ หลายๆคนยังคงมั่นใจว่าดีลนี้จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมก็พูดไปเยอะแล้วผมไม่อยากอธิบายอะไรมากมายนะครับในดีลของเจดอนซานโชเนาะนะครับเดี๋ยวจะเป็นการวิเคราะห์แบบซ้ำกันไปนะฮะ ส่วนเรื่องราวของเตียโก้กันตาร่าครับ มีรายงานจาก นักข่าว คนดัง2คนนะครับคนแรกกันก่อนก็คือฟยอทอฟนะฮะ คนนี้เป็นฝั่งของ เยอรมันเลยนะครับเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแหล่งหนึ่งนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้ทางเตียโก้คันตาร่าแล้วก็ตัวแทนของเตียโก้เนี่ย กำลังเจรจากับทั้ง Liverpool แล้วก็ Manchester United อยู่ในเวลาเดียวกันนะครับ และก็ ทางตัวแทนเนี่ยพยายามที่จะกดดันบาเยิร์นครับให้ยอมลดค่าตัวลงมานะครับจาก30ล้านยูโรเนี่ยลดลงมาเล็กน้อยอาจจะเป็นสัก10-20ล้านยูโรก็ว่ากันไปแหละเรื่องของราคาผมไม่ทราบแต่ว่าราคา30ล้านยูโรผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ถูกแล้วนะแต่คือเหมือนกับ ตอนนี้ทางเย่นกำลังที่จะให้บาเยิร์นลดราคาอีกนะครับนะนี่คือรายงานจากฟยอทอปนะฮะรายงานกันออกมาแล้วก็โรมาโน่ครับ โรมาโน่บอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของเตียโก้จริงนะครับแต่ Manchester United เนี่ยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้กับบาเยิร์นนะครับโดยตอนนี้ยังคงเป็น Liverpool ครับที่เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวเตียโก้เข้าไปเสริมกองกลางได้นะครับซึ่งทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังรอในเรื่องของการตกลงค่าตัวกันอยู่นะครับก็ โรมาโน่ยังเล่นข่าวแบบเดิมๆนะครับก็คือแมนยูสนใจแมนยูคุยเบื้องต้นแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังเท่า Liverpool แต่ว่าทางฟยอทอฟเนี่ยก็มีรายงานว่าตัวแทนคุยกับแมนยูแล้วนะครับคือรายงานคล้ายๆกัน นะครับในเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันได้ในระดับหนึ่งแต่ผมยังมองว่าน่าจะไป Liverpool แหละในดีลนี้นะครับเพราะว่าแมนยูก็ได้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเข้ามาแล้วนะครับการที่ดึงเตียโก้เข้ามาถามว่าดึงได้ไหมก็ดึงได้แต่ว่าตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางเนี่ยคุณนับดูอ่ะผมนับให้ทุกคลิปเลยนะครับมีเยอะมากๆในตำแหน่งกองกลางตัวตรงกลางหรือว่าตำแหน่งที่เตียโก้ลงได้นะฮะมีแบบเกือบ10รายอ่ะที่สามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยถ้าเกิดไม่ปล่อยออกไปในทีมนะไม่ปล่อยนักเตะคนเก่าออกไปเตียโก้ก็ไม่น่าจะมานะครับหรือว่าแมนยูก็ไม่น่าจะสนใจแล้วนะครับซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้น้อยอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าข่าวมันก็ยังมีเล่นออกมาแบบเรื่อยๆนะในเรื่องของเตียโก้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของอเล็กเตลเลสนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เช่นเดียวกันด้วยนะครับ ซึ่ง มีรายงานจากอาโบล่านะครับสื่อดังของโปรตุเกสนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เอเย่นของอเล็กเตลเลสเนี่ยกำลังพยายาม พานักเตะเนี่ยย้ายทีมไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์ซีซั่นนี้นะครับหรือว่าซัมเมอร์ตอนนี้นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ เอเย่นของเตเลสเนี่ยพยายามที่จะเข้าพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมกับแมนยูอยู่นะครับซึ่งกำลังพยายามที่จะเสนอนักเตะรายนี้ให้กับแมนยูแล้วกันนะครับหลังจากที่ในดีลของซีโอเรเกรอนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูก่อนหน้านั้นเนี่ยมันชะงักไปแล้วนะครับเพราะว่า ในดีลของเรเกรอนเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า Real Madrid เนี่ยต้องการออปชั่นเยอะเกินไปแมนยูก็เลยชะงักไปนะครับในดีลการพูดคุย เกี่ยวกับเรเกรอนทีนี้เตเลสเนี่ยก็มีข่าวควบคู่มากับเรเกรอนนั่นแหละแต่ว่าเตเลสเนี่ยน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าปอโต้ก็น่าจะปล่อยแบบง่ายๆด้วยนะครับราคาก็ ไล่เรียกกันกับเรเกรอนนั่นแหละแล้วก็ไม่น่าจะมีเงื่อนไขจุกจิกเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออาจจะมีการคุยเจรจาเรื่องค่าตัวในระดับที่ไม่สูงด้วย ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะต่ำกว่า20ล้านยูโรด้วยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าทางเอเย่นของนักเตะพยายามที่จะเสนอให้กับ Manchester United แล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจอย่างหนักด้วยนะครับก็รอติดตามกันดูว่าเราจะเสริมแบ็กซ้ายไหมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ข่าวก็ ยังเล่นออกมาแบบเรื่อยๆนะสำหรับอเล็กเตลเรสนะฮะส่วนเรเกรอน หลังๆข่าวเริ่มเงียบแล้วนะครับ เตเลสเนี่ยข่าวเริ่มที่จะแซงเรเกลดอนไปแล้วนะครับก็ติดตามมันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเมสันกรีนวูดอีกแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเดอะซันออกมาแฉอีกแล้วนะครับ ก็รอบนี้ทำผิดอะไรอีกนะครับเนื่องจากว่ามีคลิปนะฮะระหว่างกำลังสูดก๊าซหัวเราะนั่นเองนะครับซึ่งเมสันกรีนวูดเนี่ยกองหน้าดาวรุ่งของแมนยูก็ออกมากล่าวขอโทษ ต่อความผิดพลาดของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ถูกปล่อยคลิประหว่างกำลังสูดก๊าซหัวเราะกับเพื่อนสาวนั่นเองนะครับก็ยืนยันชัดเจนในเรื่องนั้นครับเดอะซันออกมาแฉแล้วก็ เจ้าตัวก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยนะครับก็เป็นความผิดซ้ำสองนะครับในเรื่องของพฤติกรรมนอกสนามนะครับก็ไม่รู้ว่าดวงตกหรือเปล่าในช่วงนี้ฮะโดน ยับเลยนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับนะแต่เห็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นช่วงที่ก่อนจะเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับ นะก็ ยังไงก็ต้องโดนแหละนะครับโดนทำโทษกันไปนะครับในเรื่องของเมสันกรีนวูดนะฮะ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งครับไทอีชองนะครับระหว่างการยืมตัวเนี่ยนะฮะก็มีการทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องครับล่าสุดก็กดสกอร์ให้กับเวเดอร์เบรเมนด้วยนะฮะในเกมล่าสุดนะครับเป็นจังหวะที่เจ้าตัววิ่งทำทางไปแล้วก็เพื่อนเนี่ยแทงทะลุช่องมาแล้วก็เจ้าตัวลากเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็โอเคได้รับความชมกันไปนะครับแฟนบอลแฟนผีก็ไปตามดูในโซเชียลกันได้นะครับจังหวะการจบสกอร์นะฮะมีให้ดูแน่นอนนะครับใน Twitter เนี่ยนะฮะก็หวังว่าเราจะได้ใช้แบบเวอร์ชั่นที่เต็ม 100% แล้วในช่วงซีซั่นใหม่นะครับหรือว่าซีซั่นถัดไปนั่นแหละนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับเอามาพูดถึงกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ